จอดข้างถนนเป็นจำนวนมากนะครับควรนะครับผมห่างจากที่เดิมนะครับประมาณร้อยเมตรนะครับบ่ไกลนะครับห่างจากที่เดิมประมาณร้อยเมตรนะครับผมแล้วก็มีความปลอดภัยสูงนำสำหรับหม่องหันนะครับมีที่จอดรถจอดลากราบไหว้ได้สะดวกสบายนะครับผม แล้วก็
เอาเอาสามตัวปังปังเลยเด้อ
มาที่ หลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคหรือว่าหลักกิโลเฮียนนะครับ ที่ อ่าหลักกิโลนี่ง่ายนะครับพี่น้องหลักกิโลเฮียนนำโชคหรือว่าหลักกิโลตาเซหลักกิโล อ่าดวงวิญญาณสิบล้านนะครับ จากการที่หลักกิโลเฮียนนำโชคซึ่งเป็นที่โด่งดัง มาเป็นระยะเวลาแรมปีเนาะ ให้โชคกับผู้คนที่มีจิตศรัทธาเข้ามาขอโชคขอลาภ แล้วถูกหวยรางวัล ได้ทั้งรางวัลเล็กรางวัลน้อยนะครับแล้วก็รางวัลใหญ่ๆก็มีรางวัลสิบล้านบ้างนะครับทำให้ มีผู้ที่หลั่งไหลกันเข้ามากราบไหว้เพื่อจะขอโชคขอลาภจำนวนมากนะครับ ด้วยแรงศรัทธา ทำให้มี การตั้งศาลตาเซศาลยายมีศาลตาจันขึ้นเพื่อให้คนที่มาสักการะบูชากราบไหว้ แล้วก็ยังบ่ได้ขาดสายนะครับโดย หลักกิโลเฮียนนำโชคแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ที่ กิโลเมตรที่ยี่สิบเจ็ดนะครับบนถนนศรีขอรภูมิรัตนบุรี นะครับที่ผ่านมาจึงมีการนำเสนอ ข่าวหลักกิโลนำโชค โดยออกสื่อทางโทรทัศน์และก็ทาง YouTube บ้างนะครับ โดยช่องคนสุรินทร์ทีวีนะครับก็ออกเป็นประจำนะครับผม แล้วก็อีกหลายๆช่องนะครับที่มาทำ YouTube อยู่ทางช่อง YouTube อ่าอยู่ทางหลักกิโลนำโชคแห่งนี้นะครับทำให้มีผู้คนที่มาสักการะหรือว่ามากราบไหว้นำดิน มาถมบริเวณข้างๆนะครับเพื่อจะให้ อ่าอำนวยความสะดวกนะครับให้กับผู้ที่เดินทางสัญจรไปที่ผ่านไปผ่านมาเพื่อจะได้มาขอโชคขอลาภนะครับ แต่ ด้วยความที่ มีผู้คนที่หลั่งไหลมาจำนวนมากหรือว่าหลั่งไหลมาจำนวนที่ไม่ได้ขาดสายแล้วก็มีรถ จอดข้างถนนเป็นจำนวนมากนะครับก็เลยเกรงว่าจะเกิดอันตรายเนาะจะเกิดอันตรายครับ แล้วก็ ไม่ได้รับความปลอดภัยเท่าที่ควรนะครับก็จึง อ่าทางด่านทางหลวงนะครับเพิ่นจึงให้มีการ
ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมคนสตรีทีวีนะครับ
อ่า โยกย้ายศาลนะครับนำศาลย้ายออกไปนะครับที่
วันนี้มันคือบรรยากาศสดๆนะครับ ที่ศาลตะเซศาลจะมีศาลตะจันหลักกิโล
ศาลตาเซนะครับหรือว่าศาลยายมีศาลตาจันที่ย้ายออกไปอยู่ที่ตรงห้วยนะครับตรงห้วยตรงเลียบริมคลองนะครับสถานที่แห่งนั้นก็
ดวงวิญญาณให้
เป็นสถานที่ที่มีที่จอดรถแล้วก็เป็นที่ที่อำนวยความสะดวกพอสมควรนะครับผมห่างจากที่เดิมนะครับประมาณร้อยเมตรนะครับบ่ไกลนะครับห่างจากที่เดิมประมาณร้อยเมตรนะครับผมแล้วก็มีความปลอดภัยสูงนำสำหรับหม้องหั้นนะครับมีที่จอดรถจอดลากราบไหว้ได้สะดวกสบายนะครับผม แล้วก็ อ่าเจ้าหน้าที่ทางทางหลวงนะครับอำเภอศรีขอรภูมิเพิ่น อ่า ทราบว่า อ่ากรมการทางหลวงนะครับคำนึงถึงความปลอดภัย นะครับก็รู้สึกเป็นห่วงใยกับพี่น้องประชาชนนะครับที่มากราบไหว้อ่าศาลตาเซหลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคนะครับกลัวได้รับอันตรายนะครับจากหรือว่าจากการรถเฉี่ยวชนหรือว่า อ่าเกิดอุบัติเหตุต่างๆนะครับเพิ่น้จึงมีความห่วงใยเนาะแล้วก็
บ่ โอ ตัวไหนครับ อ่า
ให้นำศาลนะครับไปตั้งที่ตรงห้วยนะครับห้วย
เลขอะไรครับ
หรือว่าห้วยตรงคลองนะครับห่างจาก
สองห้าสี่
ทาง
คือบริษัทแท้
ที่เดิมประมาณร้อยเมตรนะครับบ่ไกลส่ำใดนะครับคุณผู้ชมไม่ไกลเลยนะครับ สำหรับผู้ที่จะไปกราบไหว้ไปสักการะบูชาก็ไปได้เหมือนเดิมนะครับ
ตัวไหนครับนี่ ผม หาสี่บ่
เป็นสถานที่ที่
สองห้าสี่
ปลอดภัยแล้วก็มีสิ่งที่อำนวยความสะดวกหลายๆอย่างนะครับการด่านจอดรถก็บ่ได้จอดในถนนนำเนาะออกไปจอดในที่อ่าที่เพิ่นให้จอดนะครับผมก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยพอสมควรนะครับ
อ๋อครับครับ
นี่ก็อำนวยความสะดวกนะครับจากทางหลวงแล้วก็จากทางส
เบิ่งทะเบียนเลย
อำเภอศรีขอรภูมินะครับมาอำนวยความสะดวกให้นะครับในการโยกย้ายครั้งนี้นะครับ สำหรับผู้ที่สัญจรผ่านไปผ่านมาว่าศาลหม่องเก่าอยู่หม่องใดก็บ่ไกลนะครับ ออกจากที่เดิมประมาณร้อยเมตรนะครับออกจากที่เดิมประมาณร้อยเมตรนะครับ เพิ่นก็เล็งเห็นความปลอดภัยแหละครับของพี่น้องประชาชนนะครับที่จะมาสักการะหรือว่ามากราบไหว้ศาลตาเซศาลยายมีศาลตาจันหลักกิโลเมตรหรือว่าหลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคหลักกิโลสิบล้านนะครับที่มี เอฟ ซี ที่มีคุณผู้ชมถูกหวยรวยเบอร์กันเป็นสิบ สิบล้านหรือว่าเป็นหกล้าน ถูกรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองแล้วก็รางวัลใหญ่ๆกันหลายๆคนนะครับก็มีโชคมีลาภจากตรงนี้ร่ำรวยจากตรงนี้เนาะ
ครับตอนนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ ก็ย้ายศาลมาไว้ที่ริมห้วยนะครับริมห้วย
แต่ว่าตอนนี้ก็ย้ายไปแล้วล่ะครับผมพี่น้อง ย้ายไปอยู่ที่ใหม่นะครับเพื่อความปลอดภัยของ
เป็น สถานที่
ประชาชนเพื่อความปลอดภัยของพี่ของน้อง
บูชาของ พี่น้องต่อไป
นะครับก็มาสักการะได้คือเก่าเด้อครับเด้อไผสิมาขอโชคขอลาภกับตาเซกับยายมีตาจันก็มาได้นะครับ
ดูเลขรถนะครับคุณผู้ชมนี่นะครับ เก้าแปด เจ็ดศูนย์หกศูนย์นะครับเก้าแปดเจ็ดศูนย์หกศูนย์นะครับคุณผู้ชม
อาจสิ บ่อยู่ที่หม้องเดิมล่ะครับแต่ว่าห่างออกมาบ่ไกลส่ำใดนะครับผม
เลขรถที่ขนสารมานะคุ้มบ่เนี่ย <laughs> คือบ่ซอยเขายก
อ่ะ ก็ขอบคุณสำหรับพี่น้องนะครับที่เข้ามาเบิ่งกันเข้ามาแย่งกันเข้ามาชมกันนะครับทางช่อง
<laughs> เบิ่งอ๋อ ครับ
คนสุรินทร์ทีวีนะครับผมฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเด้อ
อาจารย์ยาก็มานะครับวันนี้
สาธุสาธุขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆนะครับถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง
ท่านผู้ชม ย้ายมาไว้ที่ริมห้วยนะครับริมห้วยตรงที่
ร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุสาธ
สุวนของอาจารย์ยานะครับทาง โดยทางกรมทางหลวงนะครับมาเป็น คนย้ายนะครับผม ใส่
ดึงไปแล้วบอก เนี่ยเขาดึงเจ้าของเขาไป เอาเลข
อุ้มไก่มาจากหลักกิโล
กลุ่ม กลุ่มไก่มาจากหลักกิโลนะครับมี
ให้โชคให้ลาภเด้อบัดนี้
โชคให้ลาภอาจารย์ยาก็มาอุ้มพญานาคด้วยนะครับวันนี้
ลุงเลนางก็มาด้วย
ลุงยามาด้วยลุงนิรนามก็มาด้วยนะครับ ครับคุณผู้ชมนะครับนี่คือหลักกิโลนะครับที่เคยโด่งดังเมื่อก่อนเนาะก็จะย้ายออกทุบออกก่อนนะครับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็จะเอาศาลเนาะมาลงที่นี่นะครับ ดูตอนนี้กำลังเอาศาลลงแล้วนะครับ นี่ครับศาลหลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคนะครับ ชม อ่ะนะครับนี่หลักกิโลนะครับที่ อ่าโด่งดังที่ให้หวยถูกให้เลขถูกกัน มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนนะครับก็มีผู้คนรวยจากหลักกิโลนี้เป็นสิบสิบล้านนะครับศาลนี้มาไว้ที่ไหนอาจารย์ยานี่เขาเรียกตรงนี้ที่ไหนเนี่ย ห้วยอะไร
ทีนี้ห้วยอะไรผมไม่รู้ ห้วยว่า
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 อ๋อ
ครับ
แล้วก็จะตั้งที่นี่เนาะแล้วมันห่างจากตรงนั้นไกลไหมอาจารย์ยาจากที่เดิมมาตรงนี้ ห้าสิบเมตรเนาะ
เออกว่าเนาะ
กว่าร้อยเมตรได้ไหม ร้อยเมตรเนาะ
ร้อยเมตร
อ๋อร้อยเมตรนะครับ
นานบางนานไปเสาหนึ่งก็ร้อยเมตรแล้ว
อ๋อครับ
สองร้อยแหละสองร้อย
ประมาณสองร้อยเมตรเนาะอาจารย์เนาะ ครับ ฮะ บ่นี่ว่าเลขตัวนี้ว่าได้บ่
เลขเลขเลขครับเลขสวย
โอ้เลขสวยเลขสวย
ครับครับเลขสวยเลข
ครับครับครับ
ตัวนี้นะครับงวดนี้ครับ
ครับครับ ครับครับ
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่แต่ว่ามัน มันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะ ลองลองลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลอง ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
บ่โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นเด้อค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
แม่น ดีอีหลีนะค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ
ครับ
แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาดในกระเกียวมั้งเขา
อืม
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาใส่กระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ
บูชาไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
ลองเสี่ยงโชคลองเบิ่งเนาะ นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อผู้ผู้ผู้ขายก็รอรอเด้อเจ้าค่ะ
น่าน อ่าสาธุสาธุ
นี่แหละค่ะ ผู้ขายก็รอรอ เห็นคนรอมาได้ยังจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะทิ้งโตกับถือเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง